คำเตือนเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมเนื่องจากอาจมีถ้อยคำไม่สุภาพหยาบคายวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอย่าหาว่าน้าไม่บอกนะจ๊ะนะจ๊ะ
กับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องอาเฮียยิงปลาเหมือนเดิมนะครับผมนะอ้าววันนี้ผมมาจัดในของค่าย Space Gaming นะครับผมนะ เป็นประมงศึกประมงศึก <laughs> บนเว็บไซต์ lsm หกเก้า นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดีกว่าผมเลือกอันกลางแล้วกันนะครับผมนะสีม่วง เอากลางก่อนแตะกลางก่อนจูเนียร์มันเด็กน้อยไปครับผมนะ <laughs> อ่าอันดับแรกฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามช่องกันด้วยนะครับผมก่อนไปรับชมนะ นี่ก็ทุน ห้าพัน ครับผมนะ ครั้งแรกนี่คือครั้งแรกนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเราปรับเบ็ดแล้วก็ไปเลยดีกว่านะครับผมตัวนี้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับผมนะผมจะ test เครื่องเฉยๆนะ นะ เบ็ดเท่าไหร่ดีคุณผู้ชมว่าเบ็ดเท่าไหร่ดีครับผมนะใครเกมนี้แตกดีครับผมนะคอมเมนต์กันไว้เลยเดี๋ยวผมจัดเลยครับผมนะอ่า ปรับเบ็ดไปเป็นสิบแล้วกัน ยี่สิบไปเลย เออผมมันชอบเน้นในตัวใหญ่ครับผมโอ้โหพันสี่มาแต่มาแต่หัวค่ำเลยมาแต่หัววันเลย <laughs> มาแต่หัวค่ำเมื่อวาน อือหือผมไม่ชอบล็อกตัวใหญ่นะผมนะ ยี่สิบนะครับคุณผู้ชม อืมเอาอันนี้เหมือนราชามังกรหรือเปล่านะครับผมนะเหมือน Fishing Ghost หรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหไฟพันสี่ครับผมโอ้ยมาอีกสองร้อย สวยไปเลยครับ นะครับนะครับ อ่าอันนี้โอ้มันก็คล้ายๆกันเลยครับคุณผู้ชมนะ คล้ายๆกันเลยกับ Fishing Ghost นะครับผมนะ อืมโอ้ยมามา มาครับผมนะอ้าวคูณเท่าไหร่ เรียบร้อยลงไปอีกลงไปอีกที ลงไปอีกที นั่นไงต้องแบบนั้นสามร้อยมา ไอ้ สองร้อยครับผมนะคูณได้กับสี่พันเลยนะโอ้โห สวยงามพระรามแปดกระเบื้องแตกกันไปทีเดียวนะจ๊ะ โอ้แจ่มอ่ะมาถึงก็อือโอ้เอาเอาละครับผมอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คืออะไรอ่ะ โอ้โห อืมทุบเหรอโอ้โห เท่าไหร่อะพันหกเลยเหรอ อะไรกันครับเนี่ย อือแจ่มเลยนะ มันน่าจะอยู่ที่แบบว่า พาตัวน้อยเยอะด้วยแหละเวลาทุบทีมก็จะแบบขึ้นเยอะนะครับคุณผู้ชม อือหือไปกันไปเรื่อยๆโอ้ยมาอีกหนึ่งพันนะคุณผู้ชม หมื่นเรียบร้อยแต่หมื่นเรียบร้อยครับผมนะห้าพันสวยๆไปเลยครับผมนะ เออมาครับผม ใส่เบ็ดยี่สิบไปเลยนะมา โอ้โหตัวน้อยจริงๆผมไม่ค่อยอยากยิงอะผมนะผมขี้เกียจสาดมันต้องสาดเนี่ยมันเล็งตัวเดียวไม่ได้ครับคุณผู้ชมนะปรับเบ็ดลงแล้วกันแล้วก็ สาดไป ถ้าเราเบ็ดเยอะแล้วเราสาดนะครับผมนะผมไม่ บางทีมันก็ ไม่คุ้มอ่ะนะ อ๋อมีอ่างเปาให้เลือกกันด้วยเหรอ เอ้าเราต้องยิงตัวไหนล่ะ
หยุดนะ โอ้ไม่นะ
ไม่รู้ฉันไม่รู้เลย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหมีเต่าด้วยเอ้าแล้วไปโดนตัวไหนเข้าเนี่ย <laughs> สามสอง ไปโดนตัวไหนก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชมนะ โดนตัวไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้หนังเปาเฉยเลย งง เปล่าเบ็ดขึ้นดีกว่า เบ็ดน้อยถ้าจะไม่ work ละ เนี่ยครับผมมันเป็นอย่างนี้ผมมันล็อกไม่ได้นะครับคุณผู้ชมนะแต่ถ้ายิงสาดก็ไม่แน่นะแต่ผมไม่ค่อยชอบผมนะ เมื่อย <laughs> นะ เออเบ็ดยี่สิบไปแล้วรอน้ำใหม่มาครับคุณผู้ชม มาไม่เอ่ยมาไม่เอ่ย lsm Hot เก้าเก้า นะครับคุณผู้ชมโอ้อะไรเอ่ยมาถึงเขาว่ามาถึงอะไรคือมาถึงเอ่ย อ๋อตัวใหญ่มาครับคุณผู้ชม ไปเราจัดตัวใหญ่เลยว่ะล็อกตัวใหญ่เลย เราเบ็ดเยอะสุดอ่ะอย่าไปหยองนะใช่ป่ะนะ <laughs> โอ้โหโอ้โหรถวูบเลย แตกคือรถวูบแล้ว ปุ้ยแตกคือโอ้โหเราได้หรือเปล่า เราใช่ไหม นี่คือฉันใช่ไหม <laughs> โอ้โหเรียบร้อยแบบนี้เรียบร้อยเอาได้อะไรบ้างโอ้โห สามพันแล้วครับคุณผู้ชม เท่าไหร่แล้วสี่พันแปด โอ้โห หกพันสวยๆครับคุณผู้ชม หกพันสวยๆไปเลยดูดิ อือหือยิ่งกว่า ยิ่งกว่า Fishing Ghost อีกนะโอ้โหดูครับผมเอามาอีกตัวครับผม ล็อกเลยดิอย่าไปกลัวเดี๋ยวเพิ่มเบ็ดดีกว่ามั้ง ล็อกไปเลยครับคุณผู้ชมนะตัวใหญ่อย่างนี้ล็อกไปเลย เฮ้ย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 อย่านิ่งสิอย่านิ่งสิ เอา เอาเอาไปไหนอะ ไปไหนอะ เฮ้ยอย่านิ่งดิ เอาอยู่ก่อนอยู่ก่อน อยู่ก่อนอ๋อเรียบร้อย เรียบร้อยคุณผู้ชมโอ้โห พอดอพอดำพอดำ อปฏิเถเถนอ อปฏิเถสี่พันสองสี่พันสองแล้วไปเท่าไหร่ห้าพันสองโอ้ยเจ็ดพันเจ็ดเรียบร้อย แปดพันเรียบร้อยคุณผู้ชมโอ้โหไปเลยครับผมนะจบเกมจบคลิปเลยครับผมแบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามช่องเราด้วยนะครับผมนะขอบคุณทุกการรับชมเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปแล้วกันสวีดัสสวัสดีครับ